สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอังคารเคมโรนะครับจากสาขาซีคอนศรีนครินทร์วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการทำ live stream วันนี้จะเป็นตอนของอุปกรณ์ ก็วันนี้จะเริ่มต้นที่พวกไมค์ไฟว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ตัวไมค์จะมีอยู่ สาม ประเภทนะครับ ประกอบไปด้วยไมค์ shotgun ไมค์ wireless แล้วก็ไมค์ลาวาเลียนะครับ ไมค์ลาวาเลียคือไมค์สายนะ ไมค์ที่ลากสายยาวๆ ไมค์พวกนี้มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ไมค์ shotgun จะเป็นไมค์ที่ติดกับกล้องนะ จะรับเสียงเฉพาะหน้าตรงนะครับ รับเสียงได้ แล้วแต่คุณภาพไมค์นะ สาม เมตร สอง เมตร อะไรอย่างนี้ครับ แล้วแต่คุณภาพไมค์ แต่จะเป็นไมค์ที่ติดกับหัวกล้อง แล้วก็รับเสียงเฉพาะหน้าตรงนะครับ จะไม่ได้รับด้านข้าง รับซ้ายขวาข้างหลังไม่ได้รับ รับแต่ว่ารับเสียงเบา จะเสียงจะชัดเฉพาะหน้าตรงนะครับ อันที่สองเป็นไมค์ wireless ไมค์ wireless คือไมค์ที่ไม่มีสายนะครับ มีตัวรับติดกับกล้อง แล้วก็มีตัวส่ง ติดกับคนพูดติดกับแบบนะครับ ตัวนี้จะเรียกไมค์ wireless นะครับ อันที่สามเป็นไมค์สายหรือว่าไมค์ลาวาเลีย ก็ตามชื่อเลยนะครับ ใช้สายลากเอานะครับ ลากไปเลยนะครับ ใช้สาย ไมค์ wireless กับไมค์ลาวาเลียคุณภาพจะเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่าไมค์ wireless นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องต่อไมค์จากตัวรับเข้ามาที่ตัวแบบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็ต้องลากสาย แต่ว่าสายจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับตัวไมค์สายนะ แต่ตอนนี้มีไมค์ที่ ใช้ตัวรับรับเสียงได้โดยตรงเลย นั่นก็คือไมค์ B-Link ห้าร้อย นะครับของ Saramonic นะครับ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Saramonic B-Link ห้าร้อย นะครับ ไมค์ตัวนี้มีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้อดีของไมค์ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับคือเล็ก สอง คือใช้งานง่าย ไม่ต้องจูนสัญญาณ ไม่ต้องเพิ่มช่องสัญญาณ ไม่ต้องทำอะไรเลย เปิดตัวรับ เปิดตัวส่ง ใช้งานได้เลยนะครับ เหมาะกับมือใหม่ คนที่ไม่เคยใช้ อันที่สาม สามารถปรับความดังของตัวรับได้นะครับ ว่าจะให้คนพูดเนี่ยเสียงเบาเสียงแรงนะครับ ปรับได้นะครับ อันที่สี่นะครับ แบตเตอรี่อึดนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานเนาะ โอเค อันนี้คือข้อดีของตัวไมค์ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของไฟกันบ้างนะครับ ไฟหน้าที่นี้นะครับจะยกตัวอย่างนะครับสองดวง สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับคือตัว Viltrox นะครับ วี แอล หกร้อย ที นะครับ เป็นไฟ rim light แบบวงกลมนะครับ ไฟตัวนี้นะครับคุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัตินะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ กินไฟ สี่สิบห้า วัตต์นะฮะ สามารถปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ สามพันสามร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย เคลวินนะครับ สามารถปรับความสว่างได้นะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญนะครับ สามารถพกพาออกนอกสตูดิโอได้ไปในที่ที่ไม่มีไฟได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้สามารถใช้แบตเตอรี่ในการให้พลังงานกับตัวไฟได้ แต่ว่าก็ยังสามารถต่อไฟบ้านได้นะครับ ก็ข้อดีของมันก็ ง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันเล็กนะครับ สามารถใช้ไฟดวงเดียวได้ในการถ่ายวิดีโอนะครับ สีสันนุ่มนวลนะครับ ให้ skin tone ผิวเนียน ผิวออร่าเปล่งประกาย จะมีแสงสีไฟในตานะครับ เป็นกลมๆนะครับ สวยเหมาะกับเป็น beauty blogger อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ่ายวิดีโอแต่งหน้าอะไรเงี้ยจะสวยนะครับ ไฟดวงที่สองนะครับ ชื่อไฟว่าอิวตะนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กขนาดพกพานะครับอ่าสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องต่อไฟบ้านนะครับ เพราะว่าในตัวของมันนะมีแบตให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มีข้อดีอะไรไงบ้าง ข้อดีคือเล็ก สอง ไฟอ่ะสามารถให้สีสันได้ที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีแดง สีส้ม สีน้ำเงินอะไรเงี้ย มีมีเยอะนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบกระพริบตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอ แอล ซี ดี บอกนะครับว่าตอนนี้จะสามารถใช้ไฟได้อีกกี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้พลังงานเหลือเท่าไหร่นะครับอ่า body นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ แต่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มีสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ เอาไว้ต่อกับตัวขาตั้งกล้องนะครับ เล็กนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ มีความสำคัญกับการทำ live stream อย่างไรเนาะ การที่จะทำให้วิดีโอถ่ายทอดสดของเราดูสวยนะครับ มันก็ต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบอยู่หลายอย่างพอสมควรนะครับ สิ่งที่ผมมานำเสนอวันนี้ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับ ล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญนะครับของคุณภาพวิดีโอนะครับ ถึงเราจะมีกล้องที่คุณภาพไม่ดี แต่ถ้าเราจัดแสงดี ถ้าเรามีเสียงที่ดีนะครับ วิดีโอของเราก็มีความน่าสนใจนะครับ สามารถดึงดูดผู้ชมได้ดีได้เยอะขึ้นนะครับ